ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาอัปเดตทั้งของฟรีแล้วก็อัปเดตทั้งของเติมนะครับเนาะก็คือทั้งปีเลยนะครับน้องๆก็คือฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเนาะพี่จะมาอัปเดตของที่จะเข้ามาใน Free Fire นะครับเนาะทั้งปีเลยนะครับน้องๆก็คือหมดปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับเนาะมาดูกันนะครับเนาะว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืน skin ice wall นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆส่วน skin ชุดหรือว่า skin อะไรนะครับเนาะพี่ขอรายงานที่หลังแล้วกันนะครับน้องๆวันนี้พี่จะมารายงาน skin ปืนนะครับเนาะที่หลักๆเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ ice wall ด้วยนะครับเนาะเราก็มีคาตานะด้วยนะครับเนาะมาดูกันนะครับน้องๆว่าทั้งปีนะครับเนาะจะมีทางด้านของคาตานะมาแจกฟรีหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าจะมีหมัดเท่ๆนะครับเนาะมาแจกฟรีให้หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครไม่ดูคลิปนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะพลาดมากๆเลยนะครับน้องๆก็คือดูคลิปนี้นะครับเนาะจะรู้ทั้งปีเลยนะครับน้องๆว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆหรือว่าดูกิจกรรมนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับก็จะมีทางด้านของการลุ้นบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทแล้วก็ตัวละครเอสลองอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะถ้าคลิปนี้ถึง หมื่นห้าพัน คนดูนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของเพจแล้วก็ตัวละครนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่จะมารายงานนะครับเนาะกิจกรรมล่วงหน้าหรือว่ารายงานทั้งปีเลยนะครับเนาะว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับเนาะก็คือสิ่งแรกที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะ จี สิบแปด ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็น ยู พี เอส ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็น ยู เอส พี นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ ยู เอ็ม พี ด้วยนะครับเนาะก็เป็น skin ตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ พี เก้าสิบ ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะกับ พี เก้าสิบ ตัวนี้นะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ เอ็ม หกสิบ ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็ถือว่าเป็น skin ตัวนี้นะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับน้องๆ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะเราจะได้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็ skin ปืน EVO ตัวต่อไปนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกอซ่าตัวนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาจะเป็นทางด้านของ skin ปืน EVO นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้หรือว่าอยากรู้นะครับน้องๆก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนกอซ่านะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับน้องๆที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ไม่เกินสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Evo นะครับน้องๆก็เป็น skin ต่อไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ นี่เลยนะครับวงน้องก็คือทอมสันตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่านะครับวงน้องก็คือเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของทอมสันตัวใหม่นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาพร้อมทอมสันนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้อง skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ถือว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะแล้วก็ เอส วี ดี นะครับวงน้องตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็ปืนลูกโม่ตัวนี้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้ว่า skin ปืนต่อไปจะเป็นอะไรนะครับเนาะในตู้นะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของ skin Barrett นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ ยู เอ็ม พี นะครับเนาะหรือว่า เอ็ม พี ไฟว์ นะครับวงน้องก็อัปเดตเข้ามานะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ามี StatTrak นะครับเนาะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะสำหรับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับวงน้องเราก็สเปซตัวนี้นะครับวงน้องมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นการแลกได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นโทเค็นแรงนะครับเนาะแล้วก็คาตานะตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของคาตานะตัวใหม่นะครับเนาะที่สวยมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin เคียวตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าแปลกมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ skin เคียวนะครับวงน้องตอนนี้ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็มาเชเต้ตัวใหม่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครไม่มีไม่ได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็คาตานะตัวใหม่นะครับวงน้องตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระทะที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือ skin ปืนต่อไปนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ Desert นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ Desert ตัวใหม่เลยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแจกฟรีๆนะครับวงน้องก็คือเป็น skin ปืน พี เก้าสิบ ตัวนี้นะครับเนาะสามารถรับได้ทุกคนรับได้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องมี skin ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ถือว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่เลยนะครับเนาะก็เป็น เอ ดับเบิลยู ตัวใหม่นะครับวงน้องจับประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ เอ ดับเบิลยู หรือว่าปืน sniper นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ มีดตัวใหม่ได้นะครับเนาะก็คือ skin มีดตัวใหม่นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของระเบิดตัวนี้นะครับน้องมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็เป็นระเบิดถังแก๊สแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นถังแก๊สแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องระเบิดตัวนี้นะครับเนาะก็มาแจกให้ฟรีๆเหมือนกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นคล้ายๆไม้เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะ skin ระเบิดนะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น skin ระเบิดแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะเราก็มาดูทางด้านของ ice wall ดีกว่านะครับเนาะจะมีอะไรมาแจกบ้างนะครับวงน้องหรือว่าอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้อง skin ice wall แต่ละ skin นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือ ice wall สายฟ้าก็มีนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องจะมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าของฟรีก็มีเยอะอยู่นะครับเนาะแล้วก็ ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องก็คือน่ากินกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็คือเป็น ice wall แฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะครับวงน้องเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือ ice wall ซีบะก็มีนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับ ice wall ซีบะนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของร่มนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็กระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกระเป๋าที่เท่มากๆเลยนะครับวงน้องที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะกระเป๋าตัวนี้นะครับวงน้องจะพือปีกนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกระเป๋าตัวนี้นะครับวงน้องอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะส่วนกระเป๋านะครับวงน้องก็อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับกระเป๋านั่นเองนะครับวงน้องก็คือสำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากระเป๋าตัวไหนจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนนะครับวงน้องก็สามารถถามได้เลยนะครับวงน้องก็คือสามารถถามได้ทางคอมเมนต์เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ตอบให้แล้วกันนะครับวงน้องเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับน้องก็เป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับน้องก็คือคลิปนี้พี่ก็ขอโทษด้วยนะครับวงน้องที่พี่พูดเร็วนะครับเนาะเราก็คลิปก็เร็วเหมือนกันนะครับวงน้องเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็คือมันมีเยอะจริงๆนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่เอามาให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็มีหัวมังกรตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นเชือกสิงโตแบบนี้เลยนะครับวงน้องเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับวงน้องกระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์นะครับเนาะก็มีนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะสำหรับกระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็กระเป๋าปีกก็มีนะครับเนาะกระเป๋าที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องในกิจกรรม Assassin นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาในอนาคตด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือแจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะแล้วก็กล่องศพนะครับวงน้องมาดูทางด้านของกล่องศพกันบ้างนะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกล่องศพทั้งหมดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่า มีแต่กล่องสุ่มเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าให้รายงานทั้งวันนะครับเนาะก็คงไม่หมดแน่นอนนะครับน้องกับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเอาแบบนี้ละกันนะครับน้องถ้าใครที่แบบว่าอยากรู้อะไรนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาอีกนะครับน้องก็ถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูเยอะนะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกแล้วกันนะครับเนาะว่าทั้งปีนี้นะครับน้องจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาอีกนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ถือว่ามีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาในปีนี้นะครับน้องก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับน้องๆก็คือชอบใจนะครับน้องปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับก็ฝากลงไปกดกันหน่อยละกันนะครับน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆใครที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะมาดูกันนะครับน้องๆว่าวันพรุ่งนี้จะมาแจกอะไรอีกนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย